เขินไหมคะ หมายถึงหนูอะเขินไหม
ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามาเลเซอร์บราซิเลียนครั้งแรกที่Akira Clinic สาขาพร้อมพงษ์ ถึงแล้วก็คืองงเลย นี่คลินิกหรือคาเฟ่เนี่ย เขาตกแต่งน่ารักมาก ถ่ายรูปซะหน่อยอะโพสโพส มุมถ่ายรูปเขาเยอะสุดๆ ได้คอนเทนต์กลับบ้านเลย กรอกประวัติเสร็จพี่เขาก็จะเรียกเข้าไปในห้องนี่เป็นห้องที่เราเลเซอร์นะคะ ภายในสะอาดมาก เปลี่ยนชุดถอดกกนพร้อมเลเซอร์แล้ว ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการโกนขนน้องสาวให้สะอาด
กรีดออกมาได้เลย
ขั้นตอนที่ 2 เราชอบมาก เย็นสบายสุดๆ พี่เขาใช้เจลเย็นออร์แกนิกทาบริเวณที่จะเตรียมเลเซอร์ให้ เครื่อง Diode Yag Laser ผสานพลังงาน 2 ชนิดเพื่อกำจัดทั้งรากและเส้นขน
เย็นเจี๊ยบ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บนะคะ มันสบายมาก
เลเซอร์เก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเลย
ที่เลเซอร์ไหม
ทำเหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างอะคือให้เพื่อนตัวเองทำอย่างเงี้ยเหรอคะทำที่นี่เลยไหม
เลยค่ะมันโอเคมากเลยนะเวลาเราทำแล้วมันดูแลง่าย
ดูสะอาดอะค่ะ
เวลาเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอับชื้น
ใส่บิกินี่ง่ายขึ้น
ใช่ใส่บิกินี่ได้ปกติใส่บิกินี่ไหม
ใส่ประจำเลย
ใส่ประจำ
เขาบอกว่าจะทำตรงกลางนะคะ
เจ็บไหมคะตรงกลาง
อันนี้กลางแล้วเหรอคะ
ใช่ตรง
อ๋อ ก็ไม่เจ็บตอนแรกนึกว่าจะแบบกรี๊ด
ฟรีใช่ไหม
ไม่กรี๊ดนะมาดีๆเพลินๆอยู่
ทุกคนคือมันไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันจะมีความร้อนๆซึ่งตรงนี้สามารถให้พี่เขาใช้น้ำแข็งประคบให้เย็นๆได้นะคะ
มันก็จะเย็นน้ำแข็ง
ใช่น้ำแข็งมากกว่า
ชิลสุดๆเลย
โดยรวมเราถือว่าประทับใจมากหลังทำเสร็จก็คือรีบกลับห้องมาดูเลย
ชิลมากเลย
และนี่ก็คือสีหน้าหลังเห็นผลลัพธ์นะคะ ไปค่ะสาวๆ ตอนนี้เขามีโปร1แถม1เพียง 990 บาทด้วยนะ